อืม
มา ต่อต่อต่อ
หมอเนี่ย เนี่ยสิจะสอนผมว่าในนก
คลิปนี้จะมีอะไร ไม่รู้
เอานกขั้น ไปตรวจก็ว่าติดโรคอยู่แล้วผมมัน
เรานั้นได้แล้ว
ก็เลยบอก
ไปฟาร์มมาสักแป๊บ
ตรวจก่อน
นี่ได้
อืม ก็บอกเขาใกล้แล้ว
ได้สิบ billion สิบสาม billion นะ
ยาลดร้ายแรงกับน้องนางแต่ก่อนน่ะ
อีกนิดเดียว ไปฟาร์มมาแค่นิดเดียว
มันก็รักษาได้เนาะ แต่ว่า
แต่
มันก็รักษาได้
วันนี้ผมจะมาเปิดไข่
คือเก่าล่ะว่า แต่มันฟ้าวรักษา
ช่างเขาแล้ว
เปิดไข่นะ
มันเอาอยู่เนาะ
แล้วคนนี้เขาเปิด แต่ได้ตอนนั้นสิบห้า สิบห้าสิบห้าทีอะ
อะไร
เฮ้ย
ผู้หญิงดีๆมันก็มีสิมานอนกับผู้ชายเรานี่ปรับ
อืม
มามามา เปิดกันเปิดกันเปิดกัน เปิดกันเหรอ เดี๋ยว
เราสิ
โคตรกาก
มา
หลับตากดแล้วนะ พี่เดี๋ยวเราจะ ได้แล้วได้แล้วดูนะ โอ้ อ๋อปรับไปแล้วนะ อ๋ออืม ได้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  ช่างแม่งอะ ขอมีก็พอ ลาเบิ้ง ฉัน บักปราบ เดี๋ยว มาสบ โกเด้นพ่อมตายคนไทยเปล่าเดี๋ยว
เอาไว้ วัด วัด ผมว่าผมต้องบอกว่า
เมื่อกี้สมได้ เอ่อ เออเขาเรียกมิติคอลนี่กูเด่นนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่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 
ไม่เขาเขาอะไรเขาบอกว่าพี่ พูดหลุดๆนู่นนะ
โกเด้นด้วยนะคือประเด็น
เดี๋ยวนะ
เปี้ยง กระจอกแท้
อ้วน
ทำไมมันสุ่มได้เยอะจังวะไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยโหดเกิน เทพเจ้ากา
บอก
เปิดมาเปิดมามามาแล้ว
อืม
โอ้โหเปิดเลย เออ สะ กากแต่ก็โหดอยู่ ทำไมมันซุ่มได้เกม อือฮึ คนไทยปะวะถามจริง โอ้โหโคตรกาก แต่ก็โหดเนี่ยเนี่ยล่าสุดชมได้ตัวเนี้ย
น้ำหอม
เนี่ยนะ
หอมแก้ม หอมแก้ม
มีโรยตี้ด้วย
ใช่ล่ะ พี่น้ำไปไหน จิ้วจิ้ววะ
ต่อต่อต่อเดี๋ยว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 
โอ้ย ไม่ยัง
เนาะ
อืมใช่
ไม่ได้บั๊กเสยดูดิ เอ้ยได้อะ ดูดิ เติม
เอาอย่าง
เทพเจ้าเติมไม่ทราบ
เอาหมาหน่อยผู้ใดเลี้ยงหมา พี่นอนแล้วพี่ พี่นอนแล้วพี่ปอเลี้ยงหมาน่ะ มันจะมัดว่าต้องเลี้ยงเด้อสูงก่อน เขาลงมานอนแล้วยังไงก็ด่ากูข้างเลย
เนี่ย มันแต่ ถามอี
มา นั่นก็ได้
เออ ด้วย โหโคตรกากเอาพาทเฟือ มิติโค มิติโค มิติโคอีกตัวแล้ว มาสองตัวแล้วนะวันนี้ โอ้โห
เมื่อวานตำรวจ
เทพเจ้ามิติโค ว่าจะได้ใช่ แต่โอ้ นึกว่าตัวกูซ่า
คือบ่มีน้ำ
นึกว่าได้มิติโค พิกเซลวูมาทำไมพิกเซลเดมอนดิมพิกเซลดีมอน พิกเซลดีมอนเอามาทำไมพิกเซลวู
กินคนเดียวเลย
โอ้ ตัว
นอน
ตัวก็ดีนะ
อืมกินน้ำอยู่หน่อย
เอาเอาบัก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 
อาบน้ำไหมลูก
ซาบงสองสอง ต่อ ผมจะตั้ง กาก เสียงแห่งไอกากมาเลย หลับตา เดี๋ยวกัน
อย่างนี้สิบเจ็ดสิบ
โอเค
ไป เป็นหยังต้องมักเหียมาใส่ตลอด ห่วงเลย
ตัวที่เราไม่เห็น
บ่มักจานที่ต้องสูบน้ำเขาด้วย
อะไรมองไม่
จานไปเลย
อือหือเฮ้ยนี่มันเปิดได้ง่ายจังวะ มันมีออโต้นั้นแน่เลย แล้วก็สาม
มื้ออื่นแม่ไปเฮ็ดงานบ่
ก็ได้ ไม่ได้เอ้า พูดไม่ได้ไม่เฉยไอ้ มันจะได้แค่สิบแบบพวกสิบ billion อะ เออเยอะกว่าสิบ billion ส่วนใหญ่จะได้ โอ้ ไปเลยไปเลย สิบนาทีแล้วค่อยมาต่อคลิปหน้า ตายไม่เงินหมดเลย
บ่รู้สึกแปลกบ่วะ
อ๋อแล้วก็ได้ mythic ไอเดียนี้มันก็มาพอดี
งงกับนางเอกอะแบบ
ไม่ได้
พระเอกกับพระรองเป็นหมู่สนิทกัน
มหากาพย์ไอ้เหี้ย
แล้วนางเอกอะก็เคยคบกันทั้งสองคน
อีพี อีพีกลับมาทำไม
ก็แบบ หมายถึงการ์ตูนที่หนูอ่านอะ
ก็ว่าจะมา ต้องมาแล้วแหละ
เพราะว่าสวยๆเนาะแม่
ต้องมาแล้วแหละ
แบบ
สปังเชิงซา
ปัจจุบันมันออก พระเอก แต่มันเคยคบกับพระรองแล้วพระรองกับพระเอกเป็นหมู่สนิทกัน
ปัง
บ่เขาเป็น
บ่ตอนที่มันคบมันรู้
ทางนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม ได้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 ยังไงก็ได้
ตอนที่นางเอกคบกับพระรองอะ
ไม่ได
คือ้ นางเอกมันว่ามันพระรองมันนาง
ไม่ได้
แล้วก็มี
ตัวโคตรเหมือนกันเลย
แล้วมันก็มีถึงในเรื่องสองคน
มังสใจ
ต้องเดบิวต์เป็นนักร้อง
ไม่ได้
แล้วมีคน
ไม่ได้จริง ไม่เก็ต
พระเอกก็เลยขอเลิก
อืม
พระเอกกับนางเอกมันก็เลย
เดี๋ยวสิจบก็สิเป็นบ่
ไม่
มาใช้ชีวิตอยู่นำกันใช้เวลาอยู่นำกันก็เลย
ไม่ได้
เป็นแฟนกันได้ ถ้าลองบ่รู้สึกเจิมนะ
ไม่
เราเป็นเจิม
ได้ ไม่ได้ mythic อีกแล้ว
เป็นโม่มันใน
ได้แต่ legendary ตอนนั้น mythic ออกให้ legendary ไม่มา
ผมรู้สึกเขิน ใจก็ไม่
ถ้า ซาบังสังสา
เห็นอยู่บนนั่นน่ะ
ละมองมาใส่จ้องไม่ได้ละเบเดกู ดึมดึม mythical ออกสี่ตัวแล้วนะวันเนี้ย ครั้งเนี้ยคลิปเนี้ย จะจะต่อสักอีกสักสิบห้า สิบห้านาทีละกัน กำลังมันเลย โอเคเดี๋ยวต้องคลิปไม่ก่อน โอเค